まだ知らない世界の果てでも君となら行ける気がするよ。
น้องหัวชมพูจากหน่วยวีนัสละครับ เธอก็มีชื่อว่าซีเดียโอซึกะ ก็ได้มาเรียนร่วมห้องกับพระเอกละครับ และน้องหัวชมพูนี้เธอยังเป็นไอดอลชื่อดังอีกด้วย แฟนคลับในห้องนี่หนาแน่นกันเลย หลังจากแนะนำตัวเสร็จน้องหัวชมพูก็ลุกเข้าหาพระเอกทันที และขอให้พระเอกมาเป็นแฟนซะงั้น อินาโฮยอมได้ไงเข้าขัดขวางทันที แต่ซีเรียเธอก็มี skill ที่เหนือกว่าแล้วครับ ตอบกลับอินาโฮไป จนอิฮาโนะนี่จ๋อยไปเลยทีเดียว พวกผู้ชายที่อยู่ในห้องก็ฉุนพระเอกกันหมดเลยล่ะครับ นี่พระเอกมึงจะมีผู้หญิงเยอะไปแล้วนะเว้ย แบ่งกันบ้างสิวะ หน่วยวีนัสก็จะมีกันอยู่5คนละครับ นอกจากซีเรียแล้วก็มีคู่ฝาแฝดแห่งหน่วยวีนัส น่ารักก็ไม่มีละครับ ชื่อนี้ไม่ต้องบอกครับ เพราะว่าคนพากย์นี้จำไม่ได้ น้องนางคู่กัดของน้องผมแดงเธอก็ไม่แนะนำให้กลุ่ม maken ki รู้จักชื่อเธอละครับ และสุดท้ายมิเลีย ลิมิต้า ถึงฝีมือการหั่นผักอย่างเทพละครับ แต่เธอทำอาหารไม่เป็นซะงั้น และเหมือนเธอจะเป็นหัวหน้าหน่วยวีนัส ตัดฉากไปในขณะที่หน่วยวีนัสมาประชุมกันอย่างพร้อมหน้าละครับ ซีเรียที่หลงเสน่ห์พระเอกอย่างหนัก ก็ต้องการวางแผนเดทกับพระเอกละครับ พวกในหน่วยวีนัสก็พยายามวางแผนช่วยกันละครับ หน่วยวีนัสที่เคยทำภารกิจลับสุดยอดต่างๆมากมาย พวกเธอก็ต้องวางแผนกันอย่างเต็มที่ โดยมีพระเอกเป็นเป้าหมาย และต้องกำจัดพวกอิฮาโนะ ฮารุโกะ ฮิเมกามิ ที่อาจจะมาขัดขวางแผนการเดทได้ละครับ นี่แค่ออกเดทหน่วยวีนัสทำยังกะว่าจะออกรบซะงั้น ตัดไปที่ห้องน้ำชายนะครับ พระเอกก็กำลังนั่งอ่านจดหมายชวนออกเดทจากสาวปริศนา ที่นัดให้ไปเจอกันหลังเลิกเรียนละครับ คนพากย์นี่รู้เลยว่าจดหมายนี่มันของใคร หลังเลิกเรียนพระเอกก็ออกจากห้องเรียนทันทีละครับ ไม่รออิฮาโนะเลยละครับงานนี้ อิฮาโนะเธอก็ต้องออกตามหาพระเอก ก็เจอกับถุงขนมมากมายก่ายกอง แล้วก็เจอกับตุ๊กตาทาเครุ เธอก็คิดว่าเป็นพระเอกละครับ อิฮาโนะก็คิดว่าพระเอกให้ของขวัญกระโดดกอดพระเอกเฉยเลย นี่น้องนางจะโดนหลอกง่ายไปละมั้ง ตัดไปทางฝั่งพระเอกนะครับ ก็พบกับน้องซีเรียที่จุดนัดพบ ทั้งคู่ก็ออกเดทตามประสาละครับ ดื่มน้ำผลไม้กันเสร็จเรียบร้อย ซีเรียก็ชวนพระเอกเข้าห้องพักหรือโรงแรมก็ไม่ทราบละครับเนี่ย โอ้โห สุดยอดจังเลย ซึ่งเธอก็บอกประมาณว่าอยากอยู่กับพระเอกตามลำพัง2 ต่อ 2 ซึ่งงั้น โอ้โห ท่านผู้ชมคิดว่าไงล่ะครับ บรรยากาศแบบนี้มันคืออะไรกันแน่ ทางฝั่งฮารุโกะ ฮิเมกามิก็กำลังคิดหาทางกำจัดขยะจำนวนมากที่โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ละครับ ฝีมือใครวะ แล้วน้องนางจากหน่วยวีนัสที่ไม่บอกชื่อก็โผล่มาละครับ ผมจะเรียกเธอว่าน้องโนเนมก็แล้วกันนะครับผม ทางฝั่งพระเอกพอเข้าไปข้างในแล้วก็รู้สึกว่ามันมืดจัง แล้วซีเรียก็หายตัวไปแล้วครับ ไม่รู้ว่าไปไหนละเนี่ย แต่พระเอกก็ถูกจับตึงกับเก้าอี้แล้วครับ แล้วแสงไฟก็สาดส่องมาพร้อมกับซีเรียน้องหัวชมพูที่เปลี่ยนชุดมาสุดเอ็กแสนยั่วยวนละครับผม ตัดไปทางฝั่งฮิเมกามิกับฮารุโกะบ้างละ กำลังต่อปากต่อคำกับน้องโนเนม อิฮาโนะที่เดินแบกตุ๊กตาทาเครุก็เดินผ่านมาพอดี อิฮาโนะก็พึมพำว่าทำไมท่านคาเครุเงียบจังเลย ฮารุโกะก็เดินเข้าไปหานะครับ นี่มันโง่หรือปึกกันแน่วะ นี่มันตุ๊กตาเว้ยไม่ใช่ทาเครุ อ่ะหยอกๆครับน้องนางไม่ได้พูดแรงขนาดนี้ ฮิเมกามิก็ใช้ภูตจิ๋วขโมยเอกสารบางอย่างมาจากน้องโนเนมแล้วครับ ทำให้รู้ว่าพระเอกกำลังอยู่กับซีเรียที่ Secret Room S&M SM นี้มันทำให้3คนนี้คิดไปไกลเลยครับ เกี่ยวกับสาย S สาย M ละมั้ง จินตนาการไปไกลว่าพระเอกกำลังถูกทรมานอยู่ จึงต้องรีบไปช่วยพระเอกละครับ ถึงแม้จะถูกขัดขวางจากน้องโนเนม และมีเดียมิดิต้าละครับ จากหน่วยวีนัทแต่ทั้งสองคนก็สามารถฝ่าฟันจนมาถึง Secret Room S&M ได้สำเร็จ แต่ประตูก็ปิดอยู่แล้วครับ อิฮาโนะก็ไอเดียสุดบรรเจิด ปล่อยพลังมาเกนทำลายประตูแม่งมันซะเลย ชิบหาย แต่ที่ไหนได้ครับไม่ได้เป็นอย่างที่คิด S&M ก็คือ Song and Music น้องหัวชมพูก็แค่ร้องเพลงให้พระเอกฟังละ นี่น้องนางอิฮาโนะเล่นพังคอนเสิร์ตเขาซะเละเทะเลยล่ะครับงานนี้ จบตอนที่ 8 ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไป ถ้าอยากให้ผมทำคลิปสปอย maken ki มาอีกนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยแล้วกัน ถึงแม้ว่าคลิปคราวที่แล้วนี้จะไม่ถึง 2,000 วิว คนดูสปอยอนิเมะเรื่องนี้อาจจะไม่เยอะนะครับ แต่ถ้ามีคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะๆนะครับ ผมก็จะทำให้อย่างแน่นอนนะครับผม สำหรับวันนี้ก็จะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับผม
Right, that's the thing. Every night, got a team. I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm scream. Okay, this a dream, and I pray as a team. One day it'll be me. If I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit.